สวัสดีจ้า มาพบกับจอยสายโคราชสวีเดนตามเคยนะจ๊ะเนาะสบายดีกันไหมเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้ะโอเค วันนี้สาวโคราชไม่มีอะไรมากเลยจ้ะตามเคยจ้ะ ลาบปลาแซลมอนยั่วๆจ้า มาเด้อมากินกับสาวโคราชจ้ะโอเค ก่อนอื่นเลย สาวโคราชขอฝากช่องนะเด้อจ้ะเด้อขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ มา เมร่องรำทำเพลงละมามากินกันเลย ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะเด้อสาวโคราชล้างมือมาแล้วเป็นคนทำลาบเองจ้ะ มา เลียปาก <laughs> กินเลยเด้อ อืม พริก อืม แซ่บๆเลยจ้ะ วางเด้อ อืม แบบนี้เลยจ้า อืม อืม ครับ อืมอืม อร่อย อืม แรดิตยังอยู่จ้ะ อืมอืมอืม อร่อยจ้ะ มาเด้อใครเพิ่งเลิกงาน เลิกงานมาก็มากินลาบปลาแซลมอนกับ สาวโคราช อืม อืม อร่อยจ้ะ ครับ อืม ลูกชายนั่งกินข้างๆ อืม แซ่บหลาย สุดยอด อืม แสบทรวง อืม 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 ต้นหอม ปลูกเองจ้ะ อืม หอมก็ปลูกเองจ้ะเห็นไหมจ้ะ อืม สุดยอด อืม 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 ดูพริกด้วย อืม เผ็ดมาก อืม อืม อร่อยจ้ะ ทำดา อืม เนาะ อืม ให้ลูกชายจ้ะ อืม สวัสดีครับ อ๋อเขากินข้าวอยู่จ้ะ อืม อ่ะดูนะ สวัสดีครับก่อน <laughs> น่าจะเนาะ อืม แซ่บหลายจ้ะ <laughs> อร่อย <laughs> ลูกนาริสยังอยู่ อืม อืม เผ็ดอยู่ อืม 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 น่าชอบใจ อร่อย อืม ไม่ใช่อยากกินได้ <laughs> แซ่บจ้ะ พริกแดงจ้ะ เผ็ดแสบตวง บอกเลย หอมนี่กระปุกเอง อืมเดี๋ยวจับเพื่อนมาพี่น้องเอ้ยใครยังไม่กินเขากินน้ำไม่กิน ลาบปลาแซลมอน อืม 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 เผ็ด อืม อืม เผ็ดโพดโพ แซ่บหลาย มาเด้อ อืม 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 ลูกชายกินด้วยจ้ะ พริกแดง อืม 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 แซ่บหลาย อืม อืม ยอดเลยจ้ะพ่อแม่น้องเอ้ยมาเริ่มกินกับสาวโคราช อืมขนาดกินท้องยังร้องเด้อลาบปลาแซลมอนยั่วๆจ้ะ อืม อืม อืม
Mamma. Mamma.
ครับ อืม อืม โอ้ยแซ่บหลายพ่อแม่น้องเอ้ย เป็นไงกันบ้างเนาะ อืม อือ หุบปากไม่ลงเลยจ้ะเผ็ดโพด โพดโพ <laughs> อืม เหมือนเดิมกินกับสาวโคราช พริกไม่มีแล้วจ้ะหมดสวนแล้วถ้ากินแบบเนี้ยไม่ไหว โอเค สำหรับคลิปนี้ สาวโคราชก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเนาะ มาเยี่ยม <laughs> มาลาปลาแซลมอน ยั่วๆจ้ะเผ็ดโพด โอ้สุดยอดเลยจ้ะทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบซวงเลยจ้ะอร่อยมากโอเคขอฝากคลิป นี่ไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ